สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel On The Bed Channel ที่แชร์ทุกเรื่องราวของเซ็กส์และความรัก สาวๆหลายคนเนี่ยก็อาจเคยประสบปัญหาที่ว่าอยู่ดีๆแฟนหรือว่าสามีเนี่ยก็ไม่ยอมมีเซ็กส์กับคุณด้วย ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยก็มีเซ็กส์กันปกติดีหรือว่ามีเซ็กส์กันออกจะบ่อยด้วยซ้ำ วันนี้ผมจะมาบอกถึงเหตุผลหลักๆที่ทำให้แฟนคุณไม่ค่อยมีเซ็กส์กับคุณ เหตุผลที่หนึ่งคือแฟนคุณเนี่ยมีปัญหานกเขาไม่ขันหรือว่าอวัยวะเพศไม่แข็งตัว ซึ่งผู้ชายคนไหนเนี่ยที่เกิดปัญหานี้กับตัวเองแล้วแล้วก็มันเป็นสิ่งที่รับมือได้ยากแล้วก็ทำใจได้ลำบากครับ แน่นอนว่าบางคนก็ไม่กล้าบอกใครหรือไม่กล้าไปหาหมอ ถึงแม้ว่าคุณจะคบกันมานานแล้วก็ตามที เขาก็ไม่กล้าบอกคุณเช่นกัน ทำให้เขาไม่ยอมมีเซ็กส์กับคุณ กรณีในกรณีนี้คุณอย่าคิดว่าที่เขาไม่แข็งเนี่ยเกิดเพราะคุณ จริงๆแล้วมันสามารถเกิดได้หลายสาเหตุครับ ตั้งแต่ความเครียดไปจนถึงผลข้างเคียงของยาบางชนิด เหตุผลที่สอง เขารู้สึกกังวลหรือว่าไม่ปลอดภัย คนบางคนเนี่ยเวลารู้สึกกังวลหรือคิดมากอะครับ ก็อาจเกิดอาการอวัยวะเพศไม่แข็งตัวได้ในบางครั้งคราว บางทีตื่นเต้นหรือตกใจเกินไปไม่ให้ไม่แข็งได้เช่นกัน ด้วยเหตุผลนี้เนี่ยเขาจึงหลีกเลี่ยงที่จะมีเซ็กกับคุณแล้วก็ไม่ยอมบอกเหตุผลกับคุณ แต่ข่าวดีก็คือความกังวลเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไร หากเขารู้สึกว่าสบายใจขึ้นหรือว่ารู้สึกดีขึ้นเนี่ยเขาก็สามารถกลับมาแข็งได้เหมือนปกติ แต่คุณผู้หญิงเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับเขาหน่อยนึง เพราะว่าจะทำให้เขารู้สึกปลอดภัยแล้วก็ผ่อนคลาย เช่นคุณลองแสดงให้เขาเห็นว่าคุณเนี่ยอยู่ข้างๆเขาเสมอ ทำให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เหตุผลที่สาม ร่างกายของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป บางครั้งเวลาที่คุณผู้หญิงมีแฟนกันแล้วเนี่ย คุณก็ไม่ค่อยดูตัวดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ครับ ด้วยเหตุผลนี้ก็อาจจะทำให้คุณดูอ้วนขึ้น หรือว่าทำให้คุณดูเปลี่ยนไปจากเดิม แฟนคุณก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอยากมีเซ็กกับคุณมากเท่าที่ควร ดังนั้นก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ มันก็ดีต่อสุขภาพของตัวคุณเอง ส่วนเรื่องเซ็กเนี่ยถือว่าเป็นของแถมก็แล้วกัน ข้อสี่ แฟนคุณอาจจะติดหนังโป๊ บางครั้งการดูหนังโป๊มากเกินไปก็ทำให้เขาเนี่ยสนใจเรื่องเซ็กในชีวิตจริงน้อยลงอะครับ เพราะติดใจกับรูปลักษณ์ การจัดฉาก แล้วก็การเมคอัพของดาราหนังโป๊ ซึ่งเราไม่ได้เจอกันในชีวิตจริง ข้อห้า ผลของผลข้างเคียงของการใช้ยาบางชนิด คือมียามากมายหลายชนิดนะครับ ที่มีผลข้างเคียงทำให้ลดความต้องการทางเพศลง กลุ่มหลักๆก็ที่มักพบกันบ่อยนะครับ ที่มีคนใช้ก็คือ ยาต้านซึมเศร้า แล้วก็ยาคลายความวิตกกังวลเนี่ยครับ ดังนั้นใครที่มียา ที่ต้องใช้เป็นประจำเนี่ยแล้วคิดว่าทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นเนี่ย คุณสามารถลองถามแพทย์หรือเภสัชกรได้ครับว่า ยาที่ตัวเองได้รับเนี่ยมีผลข้างเคียงลดความต้องการทางเพศลงหรือเปล่า ข้อหก ทะเลาะกัน คือเวลาที่คุณทั้งคู่มีปัญหากันเนี่ยหรือว่าไม่พอใจหรือทะเลาะกันเนี่ย อาจจะทำให้แฟนคุณรู้สึกไม่ดีแล้วก็ไม่อยากมีเซ็กส์กับคุณ ตรงจุดนี้คุณต้องใจเย็นๆนะครับ หากพูดคุยกันได้ก็ควรจะเปิดใจคุยกันเพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ หากเราเข้าใจกันมากขึ้นได้เนี่ย ก็จะทำให้ส่งผลดีทั้งเรื่องเซ็กส์แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เลย เหตุผลที่เจ็ดนะครับ แฟนคุณอาจจะไปมีกิ๊กหรือว่านอกใจคุณ หากอยู่ดีๆ แฟนคุณก็เลิกสนใจคุณหรือว่าเลิกมีเซ็กส์กับคุณทันที ทั้งที่ปกติเนี่ยเขาไม่เป็นแบบนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะแฟนคุณนอกใจหรือว่ามีกิ๊กก็เป็นได้ครับ แต่คำเตือนที่ผมอยากจะเตือนไว้ก็คือนี่ก็เป็นแค่หนึ่งในสาเหตุที่ผมหยิบยกมาแชร์ในวันนี้นะครับ คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจหรือว่าฟันธงไปเลยว่าแฟนคุณเนี่ยไม่ยอมมีเซ็กส์กับคุณเพราะว่าเขามีกิ๊ก ตรงนี้ต้องดูสถานการณ์และบริบทอื่นๆด้วยครับ ไม่ใช่ดูแค่เรื่องเซ็กส์อย่างเดียวแล้วรีบตัดสินใจเลย ก็เหมือนที่ผมมาแชร์ให้คุณฟังในวันนี้ครับว่าการที่แฟนไม่ยอมมีเซ็กส์กับคุณเนี่ยมันสามารถเกิดได้หลายสาเหตุครับ เหตุผลที่แปดครับคือความเครียด ความเครียดเนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักเลยที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยหยุดมีเซ็กส์หรือว่าไม่อยากมีเซ็กส์ แต่ความเครียดนะครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แล้วก็มีหลากหลายวิธีเลยที่สามารถลดความเครียดได้ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิการออกกำลังกายหรือว่าการไปเที่ยว ดังนั้น หากคุณจัดการความเครียดได้ครับ ปัญหาเรื่องเซ็กส์ก็ จะดีขึ้นมาเองตามลำดับ ส่วนวันนี้ก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เหตุผลที่เก้า การมีเซ็กส์แบบเดิมๆซ้ำๆเนี่ยมันน่าเบื่อ การมีเซ็กส์กันแบบเดิมๆเป็นเดือนเป็นปีจนเหมือนกับว่ามันเป็นงาน routine ไปแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อครับ ซึ่งหากมีการเปลี่ยนสถานที่หรือเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนี่ย ก็จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้น แล้วก็ มีความสุขกับการมีเซ็กส์มากยิ่งขึ้นนะครับ มีหลายวิธีเลยที่เราสามารถฟื้นฟู ชีวิตเซ็กส์ที่ดีของคุณเนี่ยกลับมาได้อีกครั้ง ซึ่งคลิปนี้ผมจะแถมวิธี ง่ายๆที่คุณทุกคนสามารถทำได้ก็แล้วกัน วิธีแรกครับก็คือใส่ชุดเซ็กซี่เซ็กซี่หรือว่าชุดคอสเพลย์ชุดชั้นในน่ารักน่ารัก หรือสาวๆคนไหนอยากจะลองใส่ชุดนอนไม่ได้นอนดูก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีเหมือนกัน ใครที่ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนหรือว่าไม่กล้าออกไปซื้อเนี่ย เดี๋ยวนี้ในอินเทอร์เน็ตก็มีให้คุณเลือกทุกอย่างแล้วนะครับ วิธีที่สองก็คือใช้ผ้าปิดตานอนนะครับ มาปิดตาเวลาที่คุณมีเซ็กกันเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นได้ ส่วนเทคนิคที่สาม คุณ ลองใช้คำพูดตรงๆ ปล่อยไปตามอารมณ์เลยเวลามีเซ็กกันจุดนี้เนี่ยไม่ต้องมีไม่ต้องสุภาพนักก็ได้ เช่นเสียวอะไรก็บอกกันไปตรงๆนะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้คำตอบ ของคำถามที่หลายๆคนมีอยู่ในใจ ใครชอบคลิปแนวนี้ก็ช่วยกดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่วันพฤหัสหน้าสวัสดีครับ